งานนะครับผมอีแต๋นซิ่งนะอันนี้เครื่อง3,000เทอร์โบนะครับ เนี่ย เดินเลสใหม่ยกลำนะครับ พร้อมข้ออ่อน 2.5 นิ้วนะครับ เป็นชุดหน้าแปลนถอดได้ยกลำนะครับ นี่ครับเดินหลบให้เรียบร้อยนะครับ เนียนกริบนะพร้อม หม้อก๋วยเตี๋ยวหน้า8 8 2นะครับเลส3.4แท้อย่างหนาได้รอยเชื่อมนะ เนี่ย เนียนกริบนะครับผม จะฟังเสียงกันนะ